สวัสดีครับพบกับผมเก่ง FN Auto Car นะครับ วันนี้ก็มาพบกับการติดตั้งพรมปูพื้นเข้ารูปในรถ Ford Everest นะครับ นี่นะครับ ในส่วนของด้านท้ายก็จะมีแผ่นปิดท่านท้าย นะครับ ใหญ่ๆอย่างนี้แล้วก็ปิดเบาะหลัง ตัวนี้จะมีปิดทั้งเบาะแถวที่3นะฮะแล้วก็เบาะแถวที่2อย่างนี้ให้ด้วย นะครับ แล้วก็เรามาดูในส่วนของด้านในกัน นี่นะครับ ด้านในก็จะมีเป็นพรมปูในส่วนของแถวที่3ขึ้นขอบขึ้นข้างปิดแนบสนิททุกจุดเลยนะครับ สวยๆลึกๆอย่างนี้เลย นะครับ แล้วก็แถวที่2นะครับ หัวหมุดสัญลักษณ์ QJ ชัดเจนนะครับ ข้างในนี่สอดใต้เบาะลึกเข้าไปอย่างนี้เลย นะครับคานการตัดเย็บเป็นชิ้นเดียวกันหนาๆสวยๆ นะครับ แผ่นที่2นี่ก็คือจะมีปิดบังถึงรองน่อง ข้างในตัวนี้ด้วย นะครับ ในส่วนของ ฝั่งคนนั่งข้างเช่นกันนะครับ ปิด แนบสนิทขึ้นขอบขึ้นข้าง นะฮะข้างในสอดลึกสุดซอยอย่างนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราข้ามไปดูฝั่งคนขับกันครับครับมาเดี๋ยวเรามาดูด้านฝั่งคนขับกันนะครับ ในรถ Ford Everest โฉม ละ สุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับ ตัวนี้นะครับ ฝั่งคนขับนะครับ นี่นะฮะในส่วนของฝั่งคนขับ พรม QJ นะครับทำจากหนัง PU ตัดทับ XPE 2 ชั้นหนา 13 มิลไม่เก็บเรื่องของกลิ่นฝุ่นทำความสะอาดง่ายไม่นำไฟ นะครับฝั่งคนขับจะมีแผ่นรีดร้อนกันลื่นเหยียบนะครับ ตัวนี้รีดร้อนนะฮะสวยๆสัญลักษณ์ QJ ชัดเจนข้างในสอดขึ้นขอบขึ้นข้างเห็นเด่นๆชัดๆอย่างนี้ นะครับ ปกป้อง ภายในรถให้สะอาดนะครับ ดูหรูดูพรีเมียมดูสวยงามมากขึ้นด้วย นี่นะครับแถวที่2โอเคครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ อยากได้อย่างนี้บ้างในรถ SUV จะไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหน นะครับ SUV ของค่ายไหนต่างๆเนี่ยติดต่อเข้ามาเรามีรายละเอียดให้ครบๆสินค้ามีรองรับเลย นะครับโอเคไว้เดี๋ยวครั้งหน้ามาพบกันใหม่นะครับ ว่าจะเป็น สินค้าอะไรกันอีก หรือเป็นพรมปูพื้นใส่ในรถรุ่นไหนกันอีกนะครับ ครั้งนี้ขอตัวไปก่อนครับขอบคุณครับ